มวยเป็นหยังคือบ่ขี่รถจะมาใส่ล่ะ
แม่เอาไป
แม่เอาไป
แม่คันแดงน้ำมันรถเบิ้ลเฮามาเลย
เออ
เฮาอัดมานำแม่
เออนุ่งเสื้อแขนสั้นมาบ่
มาเลย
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 เออแบบมาด่วนจวดจ้าดแล้วเนาะยังเมารถอ่ะนะ <laughs> คือเย็นแท้เราว่าน้องหมวยเดียวซ้ายเดียวขวาอยู่ <laughs> ฮะ
พากันได้มาบันโคก
บ่เคยเห็นอยู่แล้วว่าเฮือนเอื้อยผ่านไปผ่านมานี่เคยเห็นบ่
เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนเจ้า
เห็นอยู่ติ
เห็น
โอ้ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คนกายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพบพ้อสนวนมื้อนี้เนาะก็อยู่เฮือนอยู่ซานพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือทางน้องเพิ่นเสร็จมาหาว่าเพิ่นสิแวะเข้ามาลีดนำเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่หรือว่าจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็สินั่งรอท่าหน้าบ้านนี่ล่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าใกล้สิมาฮอดแล้วเอื้อยเพิ่นว่าเนาะสิฮอดเฮือนเอื้อยแล้วว่าซั่น เอ้าทางสนวนก็เลยงงว่าอิหยังคือน้องเพิ่นคือมาไวแท้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่อยากจะเชื่อน้องเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นเว้าหยอกเว้าหัวพี่น้องเอ้ย จังใดทางสนวนก็ สินั่งรอเนาะ ว่าเพิ่นมากันกี่คนพี่น้องเอ้ยมาสองพี่น้องเพิ่นบ่เนาะทางน้องเมย์น้องไม้เนาะหรือว่าจังใดหรือว่ามีหมู่มีคู่มาอีกพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็รอทางน้องเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยทักทายหรือว่าโอลมดิดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นมาแท้เนาะ ก็ทางสนวนก็อยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะก็ทางสนวนก็ ย่านรถย่านลางไปมาก็ได้อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยพุ่นละถ้าหยุดพักผ่อนช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์พุ่นละจะสิได้ออกไปข้างนอกเนาะ โดยจังใดก็รอทางน้องเพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ย ปา โตเอาสบายดีอีล่ะ
สบาย
ป้ามาสามสาวเลยอันนี้ อัดกันมาเลยบ่นะ เออเด้อน้องมวยก็มา
โดย
ระวังผู้ว่าวันโคกตามก้นเมื่อเด้อ <laughs> อ้าวออกมาจากโมงน้องเมย์
ฮะ ออกมา9 โมง
เออ 8 โมงโอ้ยเอ้ยบ่คิดว่าเจ้าเว้าเล่นซื่อๆได้มาอีดี
8 โมง ตำรวจเต็มเลยเขาแบบเขาผ่านมาคนเดียว
เออ
เนาะ
คือว่าจังซั่นเป็นหยังกายหันเพิ่นบ่ปล่อย
เออแม่นเขากลับคืนหมดเลย
เอ้า เป็นหยังแหละ
เขาบ่รถเขาบ่มีหนังสือเขา
เอออันนี้รถเจ้าใหม่เด้
รถอันนี้เขาบ่กลับดอก
อืม
เนาะเอารถอายยังนะเขา
อ้าวน้องมวยเป็นหยังคือบ่ขี่รถเจ้ามาใส่ล่ะ
แม่เอาไป
แม่เอาไป
แม่คันแดงน้ำมันรถเบิ้ลเฮามาเลย
เออ
เฮาออกมานำแม่
เออ เป็นหยังฉะรถเมล์เจ้ามันเพบ่
น้ำมันรถเบิด
มันรถเบิด
แม่เฮาบ่กล้าขี่คนเดียว
อืมมันเปรี้ยวเนาะ
ที่เราอันนี้มา
มันล่มบ่เขาล่มหนึ่งเนาะขนาดนี้ก็ยังสิปลิว
แม่น
แม่งหนึ่งนุ่งเสื้อแขนสั้นมาบ่
มาเลย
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 เออแบบมาด่วนจวดจ้าดแล้วเนาะยังเมารถอ่ะนะ <laughs> เออจ้ะเป็นไงอัดสามน้องเมย์ ไหวอยู่บ่
ไม่
อืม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  เป็นอะไรเฮือนเอ้ย บ่มีโต๊ะมีตั่งแล้วพากันยืนที่แล้วเนาะ
แม่นยืนแล้วสบาย
เออ <laughs> บ่มีเครือน้องหมวยแล้วโต๊ะตั้งเนาะล่ะผู้เด้อนั่งผู้เด้อนั่งกวักเอ้ย โอ้ให้เอ้ยนั่งพุ่นละ ไปนั่งดิดอยู่ผู้ปะ เออ มันเหม็นบ่มือมันมื้อนี้
เอาผ่าลงมือนี้
ทางเจ้าบ่
คือเดียวว่าถั่วเบิดแทน
บ่เลยล่ะมื้ออื่นของทางเอ้ยนะ
อยู่แล้วทางคุณฮอตมือนี่
เออซุมเจ้าบ่ได้ไปส่งพระบ่ซะ
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
มื้ออื่นบ่เนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นแล้ว
อืม
มื้อนี้ว่าหลินมันโคกกันมื้อนี้
อันนี้นะโค
เลย
ถือว่าไปเลาะบ่เลาะแต่ใต้ขึ้นเหนือบ่
มาหลินนี่แหละ หลินนี่แหละก็เก้า
<laughs> อ่าๆๆเกี่ยวกับน้องเมย์เว้าดิ้นซื่อๆว่าเอาจริงเอาจังอะลิ <laughs> เออไปนั่งอยู่พุ่นละโต๊ะตั้งเอื้อยอยู่พุ่นละ
โดยมีปออะไร
เออๆๆถงไผก่อ ฮะ ถงเท่ดีถงงามอะดี
ฉันเลยกินข้าวเลย
ถือว่ามาไวเนาะฮะ
ฉันเลยกินข้าวเลย
เอ้ยกินแล้วชุมเจ้าได้ยังบ่
ยัง
ยังอ๋อยังบ่ชามนี่ บ่
บ่หิวข้าว
บ่หิวข้าว
โดย
ยังบ่อยาก
โอ้จักโมงปกติชุมเจ้ากิน
10 โมง
10 โมง
ก็บาย เฮาบางมื้อยังบ่ได้กินเลย
อืม แล้วได อด เพิ่นจึงหุ่นงามเนาะ <laughs> เพิ่นจะมีแต่ผู้หุ่นงามๆ น้องไม้ได้ชากินแล้ว ยัง โอ้ คือกระเพาะกระแเพะชุมเจ้าดีแท้
แม่นมันดีแบบอันนั้น <laughs> มันขึ้นมาแล้วจักอะไร
อื ม บ่กินหยังเลยบ่ตั้งแต่เช้าจนฮอด
กินแต่น้ำ
12 โมง
โดย
พากันอดบ่
บ่ได้อด
เป็นอะไรเคยได้ซินเลย
กินแหละ
อืม คือเย็นแท้เราว่าน้องหมวยเดียวซ้ายเดียวขวาอยู่ <laughs> ฮะ
พากันได้มาบ้านโคก
บ่เคยเห็นอยู่แล้วว่าเฮือนเอื้อยผ่านไปผ่านมานี่เคยเห็นบ่
เราบ่รู้ว่าเป็นเรือนเจ้า
เห็นอยู่ติ
เห็น
โอ้อันนี้แล้วเฮือนเอื้อยจื้อไว้เด้อบ่งามส่ำเฮือนเจ้าได้สีสันยังบ่ได้ตบได้แต่ง
งามเลย
ฮะงามธรรมชาติเนาะ
แม่น งาม
พู้นแหล้วอันถ้าว่ามื้อมันลิ้นอยู่พุ้นแต่ว่าตูบน้อยก็ห้างแล้วตูบน้อยก็บ่ได้ต่อเติม อันหญ้าบ่มีก็มันนี่ส่วนใดเอ้ยบ่ได้อยู่เฮือนก็บ่ได้เห็นจักเทื่ออยู่เฮือนก็อยู่ในพู้นเขามาขายหญ้าเขาว่าบ่ได้เอาปักเลอใส่เด้
อืม
นี่แหละเขาใส่รถไถตอกๆๆๆถ้าเราบ่เห็นก็แล้วบอกแม่ว่าสิเมื่อมาดิบมันโคกเด้แม่ว่าไปโลดแม่นบ่
โดย
เออขออนุญาตพ่อแม่จับดีเด้น้องเมย์เด้ขออนุญาตแม่เฒ่าแล้วบ่
บอกแต่มื้อซืนมื้อวานนี่บ่
ป๊อโตใจใส่ปานนั้นติ
<laughs>
น้องเมย์สิมาอยู่บ่คิดอยู่ถ้าน้องเมย์มาคือสิทักตัวเองว่ะดูเว้าดินสิบ่วะเอาจริงเอาจังอะดิเนาะน้องมวย
เขาว่าเราเว้าแล้วเรามาโลด
คำใดคำนั้นแม่นบ่
โดย
เอองามได้หาหินหอบได้นี่น้องไม้บ่ได้ใส่หมวกใส่หยังมาเลยป้าพอจังหน้าจังสีแล้ว
ลุยมาเลย
ลุยมาเลย <laughs> ปั่นลุยน้ำเนาะ
<laughs> โดย
หืม
อยู่กับไผก่อนสงกรานต์ได้
ไข่ก่อนสงกรานต์
มาเด้อ หายแล้วบ่แฮง
ยังน่ะ
อ่ะทดสอบอ่ะฮ้อ
โอ
ฮ้อนๆเนาะนะส่ำนี้แล้วพอดีเมื่อวานนี้ฮ้อนแฮง
้ย ผู้สาวเอ้ยใครดอกบ่ใส่เสื้อใส่แพรบ่ใส่หมวกก็หน้าตาสดใสอยู่ผู้สาวโอ้เนาะน้าห้องมาเจ้าดีแล้วมื้อนี้เลย <laughs> เออว่าน้องมวยเจ้าแลหนังห้องมาจะดีแล้วมื้อนี้เลย
ในห้อง
เออ <laughs> น้องไม้เจ้าเลยฟังเพลงละห้องอยู่บ่บ่เคยได้ยินโอ้น้องมวยห้องนี่หนาวเย็นแท้ๆเลยลมบอยพัดลวงแท้ๆเลย
แม่นฮ้อน
ไกลไปไกลมาบ่ฮู้เฮือนเอื้อยเนาะนี่เด้เฮือนเอื้อยไปพุ่นไปพุ่นก็เฮือนเบาเตียงนี่ลงไปหันเฮือนเบาเตียงหันค้าหันชุมเจ้าก็ฮู้แหล้วเนาะเฮือนเบาเตียง
โดย
ไปหันไปหันก็เฮือนสาวบุญมันนาลงไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นใต้ตามพุ่นก็มีเบิด
มีแต่พวกแบบว่ามีแต่
<laughs>
YouTube ใหญ่อะ
เออ
ยูทูบเบอร์
จักเขาอยู่บ่มื้อนี้อาจสิบ่อื่นมื้อแหละเขาสิหยุด เขาลิ้นเป็นช่วงมันหยุดบ่อยู่ก็ไปได้รถใหญ่เนาะแต่รถจักรคือเอื้อยนี่เอื้อยยอมเอื้อยย้านรถใหญ่ เห็นข่าวแฮ่งเป็นตาย้าน ไปมาก็ระมัดระวังซุมเจ้าอะ
เห็นแล้วว่ะ คนถือผ้าดิ ตำแล้วก็
บ่อยู่ไสเกาะน่ะ
ใส่ลูก
ที่เราเห็นน่ะ
ว่าอยู่สวรรค์เออบ่แม่นเนาะ
สวรรค์บ่คือเวียงจันทน์
บ่รู้เลยอยู่เวียงจันทน์บ่
แต่ว่าเวียงจันทน์เบิ่งเสียงขวางหลวงพระบางพุ่นจ้ะ คือลมหวะมื้อนี้ฮะ
ลง
อ้าวใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วบัดลมมาเนาะ สิเป็นตาลิ้นน้ำลิ้นในอยู่บ่แบบ
ฮ้วยนี่มันนี่แหละคัก
โอ้
ลิ้นปึ๊บแล้วก็
<laughs> จามเลยน้องมวยคันบ่ได้ดิ้นน้ำนะหรือว่าดิ้นมาแล้วบ่
เอ้า บ่
ยัง
โอ้
สงกรานต์นี่เพิ่นหลิ้นฮอดมื้อใดเนาะ
บ่ แถวบ้านเรานี่ละคนประมาณ
15 16
15 16บางคนก็17เนาะอีงตามผู้อยากดิ
อืม
สูงสุดแหละ17นะ ก็หั้นก็คือว่าแหละจืดจางไปแล้วมันนี่เมื่อยแล้วบัดนี้ ม้อยแล้วบัดนี้
โดย
หมายถึงอันเงินในถุงหั้นเมื่อยลง
เงินในถุงก็เบิดบ่ <laughs> ซุมเจ้าดิ้นเงินบ่เอื้อยถามจากใจ
บ่
บ่ดิ้นหยังซะ
ถ้าว่า อั่น มาหลิ้นก็มาหลิ้นซื่อๆมันสิเติมน้ำมันใส่ก็บ่ได้ซื้อหยังกินจ้ะ เติมน้ำมันใส่โอ๊ยไปส่งพระส่งเจ้าเออมาหลิ้นอยู่นี่
แต่ก็แม่นความเจ้าอยู่แล้วถ้าว่ามีหมู่มีคู่บัดเนาะเออบัด
โดย มีหมู่มีคู่หลายแฮ่งเปลืองคัก
จักน้ำแข็งจักน้ำเป๊ปซี่บ่
ยังสิซื้อนั่นซื้อนี่ให้อีก
เออ
อ้าเสี่ยวเอาแมมาหลิ้นเรือนนี่อั่นปีใหม่ก็มีแต่ปีเดียวอยู่เดะมันบ่ได้แม่นว่าหลายปีเดะ
อา
ฮ้ายตัวเองก็เนาะ ตายแน่ตายแล้วบัดนี้หาได้ไสเด้บัดนี้ก็ที่ว่าโตมีเงินอยู่บัดว่า
เออ <laughs>
อ้าวจะไม่ได้ซื้อแล้วบัดนี้
บ่ซุมเจ้าแบบวัยรุ่นนี่ มาร่วมกัน10คน20คนก็ออกกันใครอยู่
บางที
ผู้หนึ่งซื้อน้ำแข็งผู้หนึ่งซื้อน้ำเป๊ปซี่ผู้หนึ่งซื้อขนมซั้นแหล้วอะ
ผู้บางคนก็อยากขี้ลักเนาะหมวยบางทีก็ออกกันเด้อเด้อออกกันเด้อเดี๋ยวอันวิทย์สงกรานต์สิให้ดอกว่าแหละ
ฮะ อ้าวคือว่าจั่งซั้น
ข้อยได้เงินอยู่บ่บ่แล้ว
บ่นั้นก็เก็บกันผู้ละแสน10คนก็ล้านหนึ่งอ้าว
โดย
สิซื้อหยังก็อย่ามาร่วมกันกินนี่
โดย
อ้าวแบบนั้นก็โอเคอยู่
บ่กินก็ยังแต่ว่าเข้ามานำกันเนาะ
อืม น้องหมวยหนาวแล้วแม่นบ่
ฮะ
หนาวบ่ โอ้ ไผนั่งกลาง
ได้เพิ่นได้หนังกาเอ้อ
โอ้
เฮาทางหลัง
อ้าวผู้ใดล่ะ ไผน่ะ
บ่รู้เพิ่น
โอ้กิ๊กใส่พุ่นนึกว่ากิ๊กใส่ข้อยนะ <laughs> คือกิ๊กไกลแท้ซะ กิ๊กกิ๊กอยู่เออ
มาแต่ไกลเนาะ
ฮะ ไปแล้วบัดนี้ผู้เขาไปเที่ยวข้างนอกพู้นไปนั่งร้านชมวิวอยู่นอก อิงตามผู้มักผู้ม่วนเฮ้ย อยู่เรือนแหละเอื้อยไปพาเด็กๆดิ้นอยู่เรือนนี่แหละบ่ได้ไปทางไหนดอก เจิมฉลองยังมีแต่หาดอกคูณมามัดเฮือนมื้ออื่นค้ำคูณเด้
โดย
มีบ่ซุมเจ้าดอกคูณทางเจ้า
มีบักหลายๆ
มีบักหลาย
โอ
ว่าแถวซุมเฮาน่ะหลิ้นแล้วเด้สงกรานต์น่ะ
้ บ่
แม่นไปเส้นรวมนี่ก็คักเนาะ
<laughs>
มีคนชินแล้วก็มีแต่คนรดน้ำเมื่อวานนี้ก็
เออ ระวังเด้อแก้มขาวๆนะเพราะว่าสิลูบคัก <laughs>
ไปผู้ที่ท่านั้นยะเกาะอันยะเกาะอันนี้ในตานี่รูปมาเหมือนดังปลื้ออยู่ <laughs> เอาผู้บ่าวรูปดิ
ฮะ เป็นหยัง บินหม้อบ่
ว่าแบบอันเฮาทาคนตาดำๆหั่นดิ
โอ้
เขารูปรูปรูปมันทาสีซบในปากแดงเพิ่นๆเนาะอ๋อสำตูดลิงเลยกะ <laughs> ผู้บางคนน่ะ
เออ เออ เฮ็ดหน้าลำเอาบ่ต้องเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดหน้าลำเอาสิกล้าผู้บ่าวสิลูบอยู่บ่
เลย
เฮ็ดหน้าขาวผู้บ่าวก็ลูบแล้วอะ น้องมวยแฮ่งหน้าขาว หือ
ขาวแต่ขอบตาดำ
<laughs> ขอบตาลำบ่เป็นหยังขอบตาลำ
มันดำ
บ่ได้ลำงามอยู่
ตาดำ
น้องมวยงามแท้ๆคนผู้จบผู้งาม
แม่นแม่ก็ยังงามเลย ห่วย
แม่ก็แต่งบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่บ่ได้แต่งแม่งามอยู่แล้ว
เออ เออ
แม่งามลูกก็งามเลยเนาะ
มันมาซับซ้อนกันมาแน่เนาะเสื้อสาย
แม่น
ลายดองบ่เพิ่นเว้า งามแม่งามลูกก็งาม หาไผต้องมานี่ผู้ว่าบ่ยะนี่
แม่นผู้บ่าว
<laughs> เอ้ยไปนัดอยู่ฮ้านเจใดเด้อเนาะ
นัดอยู่ห้าง
เออ
นัดส่งพระนี่แหละ
นัดส่งพระ
โดย
ซุมเจ้าบ่ได้ไปหดพระก่อนบ่ซะละแต่เช้า
บ่
เอ้ามื้อนี้
หือ
เขาว่าสิส่งก่อน
ยังบ่ทันได้ส่ง
มื้อมันพู้น14 15พู้น
เขาส่งก่อนเนาะเรา
เอาหาส งยามใดก็ได้เนาะเพิ่นเอาลงเนี่ยเพิ่นเอาขึ้นถือ
แม่น
คือวันที่เท่าใดวะ
มื้อสุดท้ายอะแหละ
16เนาะ
โดย
แล้วก็ใส่บาตร
16หรือ17 16เนาะ
แม่น
โอ้หลังจากเอาผ้าขึ้นแล้วก็ใส่บาตร
แม่นบ่
แม่น
โอ้บ้านชุมเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเนาะล่ะ
โดย
เออแม่นบ่วะ
โอ้ยโอ้โอ้
ถ้าว่าใส่อันบาตรนี่มันก็เป็นวันศีลลับเลยตินี่
แล้วมันก็ต้องถือกับวันศีลแล้วว่าเพิ่นว่าใส่บาตร
ศีลแปดบ่
แฮมบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นเอิ้นแฮมแน่เนาะ แฮมจักคำ
มื้อวานนี้หาก็อัน15ค่ำวาน
ตอนนี้ก็ นี่ก็แฮมคำหนึ่ง
แฮมคำหนึ่ง
โดย
แฮมคำหนึ่งเนาะ
แนวคำหนึ่ง
โอ้15เมื่อวานนี้ แม่นบ่
แม่น ศีลดับเอ้ย
มีฮู้แล้วมีเข้าวัดเข้าวา
โดย
เอื้อยก็แบบว่าเข้าไปเบิ่งใบปฏิทินก็เบิ่งฮู้อยู่ ถ้าเราบ่ได้เบิ่งเราก็บ่ฮู้
โดย
ถ้าเราแบบตั้งใจใส่ภายนี้มันก็ฮู้หั้นแหละคือว่าแหละ
โดย
เอ้า ซุมเจ้าสิไปดินนำเพื่อนทางในเนาะ
โดย
เพื่อนผู้ใดเด้บัดนี้เนาะ น้องหมวยก็มีเพื่อนบ่ บ่มี อ้าว ไปนำน้องเมย์เด้ น้องเมย์มีเพื่อน <laughs> น้องเมย์สิไปดินนำหมู่นำเพื่อนข้างในบ้านนี่พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ ถ้าว่านั่นก็แวะมากินข้าวกินน้ำเด้อล่ะเด้อ
โดย ยังสิแวะมาอยู่
แวะมากินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งอันนั้นนั่งกินอีกจักหน่อย รอบบ่ายจั่งพากันเมือ
โดย
เอา จั่งใดคลิปนี้ทางเอื้อยก็สิได้จบคลิปก่อนเด้อ
โดย สบายดี
สบายดี ให้เจ้าพักผ่อนนั่งเย็นสบายจักหน่อย โอเค พ่อพี่น้องเอ้ย น้องๆ เพิ่นก็แวะมาหลิ้นมาหัวนำเนาะ ก็คิดว่าน้องเมย์เพิ่นเว้าดิ พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะเนาะ ว่าสิแวะมาหลิ้นนำสาวนวล พ่อพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็ถือว่าน้องเพิ่นมาหลิ้นมาแวะ มาหลิ้นมาหัวเบิดสามคน ทั้งน้องมวย แล้วก็น้องไม้ น้องเมย์เนาะ เอา จั่งใดคลิปนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากพ่อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อ พ่อพี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน พบพ้อสาวนวลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี